กราบ
ยังไม่ได้กินข้าว
นมัสการปู่ 40 แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านครับผม พาพี่น้องมาชม งวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะครับผมสองหาง 67 กับ 68 ครับพี่น้อง ก็ดีใจนำทุกท่านที่ได้โชคได้มัน ได้ดอกไม้แดงหรือว่าได้เงินได้ทองเนาะมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับผม งวดนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงปู่ 40 เลยเด้อครับผม นิมนต์ปู่บอกสู่ฟังหนะครับงวด วันที่ 1 เมษายนครับผม
อันนี้ของ วันที่ 16
ครับ ครับ
เลขล่างบ่เขาเลขล่างเน้น64มันเน้น หลัก10หลัก10 6บน6ล่างนะ
ครับ
มันเลยเลขล่างหลุดแต่ว่าเลข เพราะว่า6เนี่ย มันดึงขึ้นบนเนาะ
ครับ
มันมานำกัน
ครับ
เลขของ
ก็ถือว่าตรงครับผม
เขาก็เอาเลข
ครับตรง
ล่าง
ครับ
เลขล่างไปก่อน
สลับกันบนเลขล่างพี่น้อง
เลขล่างสถิติเดินได้ดี
ครับ
เลขล่างสถิติ อยู่ที่39งวดรวด
ครับ
ตรงๆเอาตรงๆบ่ต้องกลับ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดที่40
งวดที่ 40ครับผม39งวดแล้วบ่พลาดครับพี่น้อง ปูอัน45กับ67นี่คือมี4ตัวครับหมองนี้เว้าสู่ฟังหน่อยครับผมนิมนต์ครับ
อันนี้โครงสร้างของมันจะไม่ได้เฮ็ดหลายใบ
ครับ
อันนั้นคือโครงสร้างของมัน ตัวนี้
เป็นโครงสร้างครับผมเป็นสูตรเนาะ
มันเป็นเลข วิเคราะห์เลขคำนวณนะ
ครับ
ตัวนี้นี่ อยู่ที่เป็นงวดที่ มัน4ตัวมาตัวหนึ่งนะงวดที่43
ครับงวดที่ 43
ตัว นี้ ไม่ปักหลักนะมาหลัก10ก็ได้หลักหน่วยก็ได้
ครับ
ที่แน่ๆมาตัวหนึ่งจะได้ ตัวนี้ให้กัน เป็นเลขวิ่ง3ตัวล่าง
วิ่ง3ตัวล่างครับผมสายวิ่งครับผม
แม่นมา10มาหน่วยก็ได้สายวิ่ง งวดที่40
งวดที่ 40มี 8มี9มี
ตัวนี้งวดที่ 43เฉลี่ยแล้ว
0ครับ
2สูตรมาประกบกัน3 4 12 12คูณพร้อมตัวกลับเป็น24ตัวล่างมันมา อันละ เขาเลยเอาหลักหน่วยมันหลักหน่วยมัน0กับ1มาตัว หลักหน่วยบ่ทันได้หลุดคือกันปี64 65ยังไม่หลุด0กับ1มาตัวหน่วยล่าง นี่บ่โครงสร้างนี่บ่มี1เงินมา
ครับ
นั่นล่ะ เขาเลยหลุด เขาได้ว่างหลักหน่วย0ตัวเดียว
ครับ
เน้น0ตัวเดียว
เน้น0ตัวเดียวครับผม
งวดที่40
งวดที่40
คันเขาบ่มักซุ่ม4ตัวเขาก็จับเอาตัวนี้
ครับ
แล้วก็จับในนี้ เพราะว่า3ตัวนี้มาตัวหนึ่ง4ตัวนี้มาตัวหนึ่ง
ครับ
อยู่ในนี้ เขาเน้นแต่0มาหน่วยล่างตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับ
นะ มันเมื่อ0ตัวเดียว มันออกมาที่ไหนได้บ่ได้ บ่น้ำกันตัวนี้ มันจะออกมาใส่ตัวนี้ มันเลยเป็น40
ครับ
50 60 70ตัวนี้
ครับผม
หลักหน่วยมันก็เดินได้ดี0กับ1มาตัวหลักหน่วยอันนี้เป็นเลขวิ่ง นี่แหละ แต่มันเดินต่อมันจะเป็นงวดที่40ล่างอย่างเดียว
ครับ
ไม่บนไม่กลับ
คือ39งวดที่ผ่านมาต่อเนื่องมันบอกปู่
แม่นตอนนี้
ต่อเนื่องเลยครับผม
เขาเห็นตามสถิติมันนะ
งวดนี้เป็นงวดที่40พี่น้อง ขอให้เป็นต่อเนื่องเนาะ
มันนี่เฮาตัวนี้นี่เฮาไม่ได้เอาสูตรเก่ามาดิ
ครับ
เฮาเปลี่ยนสูตรเอาแบบยาวๆเอาแบบสูตรยาวๆนี่งวดก่อนนี่งวดที่มันได้ตัวนี้
ครับ
มันจะได้มีโครงสร้างของมัน
ครับ
โครงสร้างมันเขาดีอยู่เห็นไหม
ครับ
ที่เขาปล่อย 04 14 24กับ64เห็นไหม
ครับ
เขาบ่เอา30 03เห็นไหม
03
03เขาบ่เอา46เขาบ่เอานี่68 86เขาบ่เอาเห็นไหม
ครับ
เขามาเรียกไปแค่4คู่04 14 24แล้วก็64พวก03อันนี้เขา03 46ยัง68 86เขาบ่เอานะ มันเป็ดตัวนี้
ครับ
แต่ว่าโครงสร้างของเขาอยู่เขาจับดึงออกมาบ่ถือ
ครับ
มันเลยหลุดไป คือเน้นตัวเดียว มาตัวนี้แต่ว่าสถิติมันก็ดีเด้
ครับ
เขาบ่อยากให้มันหลายตัว
ครับผม
คันเขาเอาเบิดมันจะเป็น7ตัวเห็นว่า7ตัวล่างตัวนี้เขาได้ดึงลงมาแค่4คู่ตัวนี้เขาบ่เอาแต่ว่ามันบ่ได้ตัดเด้แต่ว่าเขาบ่เอาเขาเรียก ให้มันหน่อย
ครับ
หน่อยที่สุด ส่วนบนเขาก็เลยให้ตัวนี้ ตัวบนตัวนี้ สูตรบนมันจะเป็นงวดที่35นี่
ครับ
งวดก่อนนี่หลัก10นี่30งวดที่35หลักหน่วยงวดที่42นี่ คัน งวดต่อไปนี่อันนี้เป็นงวดที่
ครับ
43อันนี้เป็นงวดที่36
ครับ ปูจำแม่นนะครับเนาะ สุดยอดครับผม
เฮาตามสถิติมันนะ
ครับผม40 50 60 70 นี่โค้งสุดท้ายนี่สิมีคัดออกอีกบ่ปูครับ
นี่ก็ยังสิ มันเป็นงวดที่ 4งวดที่41เป็นบ่นี่เป็นบ่ ในช่วงสามมันเขามาเดือน6นะเขาเรียก64ตัวเดียว งวดที่41 มันเขาเลยว่างตัวนี้ไว้ก่อน ได้เอาสูตรที่มันโดน ดีๆตรงนั้นว่าใส่คือตัวนี้
ครับ
เขาเอาล่างไปก่อน
ครับผม
ล่างงวดที่40
งวดที่40งวดค่าอยู่นี่พี่น้องวันที่1 เมษายนครับผมโค้งสุดท้ายนี่
เป็นบน
ผมคิดว่าปูต้องคัดออกอีกแม่นบ่ครับ
ครับเขาก็เบิ่งไปแล้วกัน
คิดว่า เมืองไปซะก่อนเนาะครับเนาะ
แต่ว่าที่แน่ๆ มันเข้าต่อเนื่องแล้วล่ะ
ครับผม
39งวดเข้าต่อเนื่องมาเลย
ครับ
อันนี้ล่างไม่กลับ วิ่งตรงๆ กันเพื่อได้จะกลับก็แล้วแต่ขยาวแต่ว่าที่แน่ๆในสูตรมันท่านออกตัวกลับ
ผู้มักสายวิ่งนี่คือ8กับ9กับ0ครับผมพี่น้อง
เน้นที่ศูนย์หลักหน่วย
เน้นที่0ครับ
ออกตัวเน้นดีๆ
ครับผม
<laughs> มันออกก็ได้เลย
เน้นที่ 0ครับผมออกดีครับผม
เน้นที่ศูนย์ คือยังงวดมันก็มี7เนาะงวด 57 7โอ้ยงวด07นั่น7มาหน่วย
ครับ
มันก็ออก07เด้
ครับ
งวดที่ผ่านมาเนี่ยเขาว่า6มาหลัก10ล่างบน วันนี้ล่างพันบ่ตอกแม่นบ่ล่างหลุด เฮาเด่นตัวเดียวนะแต่ว่าในโครงสร้างมันถือตลอดเด้ มันได้เข้าตะบนปกติมันต้องเข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่นะ
ครับ
เด่น เมื่อก่อนมันเด่นเป็นหลัก10งวดนี้เด่นเป็น ตัวเด่นมันเป็นหลักหน่วย
ครับ
เขาเอามาเทียบส้นนะ วิเคราะห์ออกมาแล้วมันได้แต่จังสี่ เอางวดนี้สิปล่อยสูตร เดือดยาวๆเลยกัน
ครับผม
<laughs> เฮาปล่อยแต่สูตรปานกลางนะ เฮาคัดแต่ปานกลาง คือบ่น้อยเกินไปบ่หลายเกินไปจังซี่นะวันนี้เลยเอาตัวยาวมัน <coughs> พุ่นแล้วมันเริ่มมาตั้งแต่1188พุ่นนะพุ่นเริ่มมาตั้งแต่ ปี63พุ่นละ มันทันหลุดเลย นี่ล่ะ นั้นเป็นดังบุญนะ
ครับผม
<laughs> มันก็จะได้
ครับผม
จตุปัจจัย
ครับผม ศรัทธาสายบุญก็มาเรื่อยๆเนาะโอ้ต้องหันก็มาแต่กรุงเทพพุ่น ส่วนนั้น เบอร์ธนาคารหรือว่าอันนี้ผู้ จากอยู่ทางไกลหรือว่าต่างประเทศบ่เทื่อเพิ่นถูกนำนี่เพิ่นสิได้จั่งใดเนาะปู่จั่งสิสะดวกเนาะ ผมเห็นเขาเจ้าโชว์
เนาะ
เลขธนาคารหรือว่าอิหยัง นำได้บ่จักหน่อยจั่งซี้นะผู้เขาเจ้าได้โชคก็สิได้โอนเข้า
มันก็ขึ้นอยู่นำแอดมินเนาะ
ครับผม
มันแอดมินลงให้ก็
ครับ
เขาเจ้าก็ได้เห็น
ครับ
อันนี้ก็มีแต่พหัสลงให้
ครับผม
นะ
อ๋อนี่คือเอา ให้ YouTube นี่ ลงให้เนาะครับ
งาน
ครับผม
มันก็จะบ่ลงกับบ่ได้ลง
ครับ
เขาก็ตาม
เดี๋ยวผมก็สิได้ขอเลขบัญชีปู่ไว้อยู่ซั่นครับผม
นี่
กับเบอร์โทรคู่กันไว้ก็คือบัดเทื่อท่านใดที่อยาก โอนเงินหรือว่าอยากร่วมบุญสร้าง กุฏิศาลาหรือว่า อยากทำบุญกับปู่ก็สิได้ง่ายขึ้น ครับผมมันสิได้สะดวกเนาะ ครับ
นั่นถือบ่ถือก็สามารถทำบุญนำเพิ่น
ครับ ครับผมมันถูกบ่ถูกก็สามารถทำบุญได้ครับผม ครับพี่น้อง นี่ครับ ท่านใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากร่วม สร้างหรือว่าทำบุญกับปู่ ก็ตามที่พี่น้องเห็นอยู่ด้านหน้านี่ครับผมง่ายๆผู้อยู่ทางไกลเมืองนอกเนาะ ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดครับผมบ่สะดวกเดินทางมา ครับผม
ทำบุญทำทานเพิ่นบ่ได้
ก็แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง ครับ เอาผู้ที่สะดวกเด้อพี่น้องเด้อครับผมบ่ได้รบกวนว่าผู้ลำบากต้องไปขายงัวขายควายมาบ่ได้ครับเอาผู้ที่สะดวกที่สุดครับผม
เอาตามกำลังมี
ผู้ ครับเอาตามศรัทธาหรือว่ากำลังมีครับผม เนาะพี่น้อง
แนวทางก็มีส่ำนี้
ครับผม
เนาะ
ครับ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ส่วนบนเขาจะพูดละเลาะโค้งสุดท้าย
ครับ
เนาะ
หลังจาก หมายเลขธนาคารก็เปิดออกมาก็เห็นตัวเลขเลยพี่น้องนั่นครับ บ่มีหลายตัวดอกครับพี่น้องสายวิ่งกับมี8มี9มี0ปูชี้ชัดว่า0ครับผม0เป็นหลักหน่วย ก็เลยเอามา เป็นตัวตั้งขึ้นมาเป็น405 06 070ครับผม ทุกท่านโชคดี ได้เงินได้ทองมาทำบุญร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะครับผม